เอาเรื่องงาน
ขอบคุณครับ
ลองยืนเดินหน้าหน่อยนะคะแดดมันร้อนโอเค เอาอีกไหมคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ของคู่เราดีกว่าหลายคนก็รอลุ้นว่าจะมีหรือยังสักทีคะงานแต่งที่บอกว่าถ้าสมมติกฎหมายผ่านอะไรเงี้ย
ครับผมก็กฎหมายเดี๋ยวกำลังจะประกาศใช้แล้วนะครับในเดือนมกราคมนะครับ
ใช่วันที่22
20
2
ใช่22 มกราคมครับผมก็
ใช่ ก็ จ
<laughs>
ดแน่นอนใช่ไหม
อ่า
จดแน่นอนครับแล้ววันก็วันงานแต่งงานก็ save the date เรียบร้อยแล้วก็คือ10มกราคม
โอ้โห
ครับแต่งไปแล้วก็อีก10วันก็ไปจดทะเบียน
ใช่ฮะใช่ฮะ
ครับ
ไม่กี่เดือนเองนะเอาจริง
<laughs>
ใช่ก็เอาจริงๆก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องเตรียมแล้วก็ที่ได้ยินมาว่าแบบโอ้ยเวลาแต่งงานมันเครียดขนาดนี้มันจริง
เครียดมากเครียดมากทุกวันนี้คือนอนกันแบบตีสามตีสี่เพราะว่ากลับบ้านมาครับแล้วมาลองมานั่งดู
<laughs> มันจริง
checklist ว่าแบบอะไรที่เราเตรียมแล้วบ้างยังไม่ได้เตรียมยังขาดยังอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนหัวฟูมากตอนนี้ฮะ
ที่เครียดสุดมันเป็นเรื่องอะไร
ทะเลาะกันเนี่ยแหละเลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้
หมายถึงทีมงานเลือกไม่ได้หรืออะไรยังไง
ทะเลาะกัน เลือกไม่ได้
ทุกอย่างเลยทุกรายละเอียดบางทีเหมือนแบบชอบเหมือนกันแม้กระทั่งในการ์ด
เออ
อ่า
ที่แบบ จะเป็นขีดตรงนี้ไหมทะเลาะกันอยู่2 ชั่วโมงไอ้เรื่องขีดเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเรียกอะไรอะครับมันมีบางอย่างที่เราชอบเหมือนกันอันเนี้ยง่ายมากแต่
ใช่
อืม
มีบาง detail ที่ อยากได้อย่างเงี้ยแต่พี่พอชแบบ
เออผมก็อยากได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออชอบแบบอีกแบบนึงหรืออะไรแบบเนี้ยครับต้องใช้เวลาถกกัน <laughs> ไม่เรียกว่าเถียงแล้วกันถกกันนานพอสมควรเพื่อจะหาแบบ solution ที่ดีที่สุด
เออ
สุดท้ายใครช้าใครชนะ
บางทีต้องหากรรมการ
<laughs> แต่สุดท้ายใครชนะ
อ่า
คนนี้คนนี้
แย่
ก็ต้อง
จริงๆเรา
<laughs>
ยอม
ซีเรียสตรงไหนมากที่สุดครับสำหรับแต่ละคนใน detail ของงานแต่ง
ในความรู้สึกผมซีเรียสสุดคืออยากให้แขกทุกคนที่มาเนี่ย รู้สึกดีรู้สึกใช้คำว่าอะไรอ่ะมีความสุขไปกับเราไม่ได้อยากมีความสุขคนเดียวผมมองว่างานแต่งงานมันคืองานที่เกี่ยวกับทุกคนเนาะไม่ว่าจะครอบครัวหรือเพื่อนที่อยู่ในนั้นแล้วอยากให้ได้ enjoy กับ moment ไปกับเราด้วยมากกว่าเราเลยเครียดมากว่าอยากทำยังไงให้เขามีความสุขที่สุดด้วย
ทีมงานเป็นยังไงฮะ
โอ้โหเอาเรียกว่า
อันนี้จบยัง <laughs> อันนี้จบยัง
ได้พี่จบยัง
<laughs> เฉลยไหม
ยังไม่เคาะอีกเหรอทีมงานยังไม่เคาะ
พี่นิดยังพี่นิดยัง
ขอเอาเรา
เคาะเคาะแบบไม่เคาะ
อ่า
<laughs> จบแบบไม่จบ
จบอ่า
เอาเป็นว่า อย่างเช่นสีในงานอย่างเงี้ยสีแต่งตัวเนี่ย
ครับ อืม
เราก็เลือกเป็นสีดำกับทอง
อ่า
อาจจะต่างจากงานแต่งงานอื่นๆเนาะที่เฮ้ยไม่เป็นสีดำเพราะเราชอบสีดำกัน
ใช
เอ่ อ
อมตะ
ใช
ไม่
่
กลัวลางหรือว่าเขาถือเคล็ดหรือว่าอะไรเกี่ยวกับสีดำในงานแต่งงานอะไรเงี้ย
สีดำจริงๆเป็นสีของความรักอมตะนะ
เอ
ใช่
ลึกซึ้ง
อ
ใช่
มาก
คือจะบอกว่าถ้าถามว่าเรื่องโชคลางหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เชื่อแหละแต่เพียงแต่ว่าเรามองว่า เขาเรียก
เราทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจดี
ใช่และขนบหรือใดๆที่เราพยายามออกมาจากกรอบเดิมๆออกมาครับมันเลยทำให้แบบเฮ้ยเรื่องสีอะเราเอาความชอบของเราดีกว่าเรื่องธีมเราเอาความชอบของเราดีกว่าแล้วแขกทุกๆคนที่มาเขาก็จะ
ใช่
เรามอบความรักให้เขาเขาก็จะมอบความรักในธีมนี้ของเราเนี่ยแหละ
จริงๆความตื่นเต้นมันยังมีอยู่ไหมหรือว่าเหมือนว่ามันก็
อยาก
ตื่นเต้น
โอ้ยมัน
จะรอมาตั้งนาน
มาก
ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นมากขึ้นครับมันยิ่งแบบว่าใกล้วันเข้าไปมันก็ยิ่งแบบตื่นเต้นมากขึ้นมากขึ้น
คือด้วยไทม์ไลน์ที่มันงวดงวดงวดเข้ามาครับบางอย่างที่เรา plan ไว้ว่าทัน chill ทันทันแหละทันแหละมันเริ่มทันเป้าวะ
อ่า
ใช
ทันจริงๆใช่ไหมเหลือเวลาอีกนี่คือ
่
November ละ2 เดือนเองอะครับ ทันใช่ไหม
ต้องทัน
อ่า
อันนี้มันเป็นเลิกษ์อันนี้เป็นฤกษ์สะดวกหรือเป็นฤกษ์
การ์ดตอนเนี้ย ครับ
<laughs> อ๋
อ่า
ที่
อ
เลิกใช่ไหมโอเค
ดูมาตามมูเตลู
เลิกใช่ไหม
10 มกราคมไม่ได้โบโบเบเบว่าแบบอะไร
อ่า
ไม่ได้มา
ไม่ใช่ใคร
ใด
ไม่มาอ่ะ
ให้เลิกมา
เอาจริงๆไม่ใช่เลิกที่เป็นเลิกทางศาสนาแต่เป็นเลิกที่ผมเคยขอเขาแต่งงานไว้เมื่อ10
เออ
ปีที่แล้วในวันเดียวกันเลย
คือวันที่ไปคุกเข่านั้นปะ
ใช่
เออ
ใช่คลิปไวรัลเมื่อ
ใช่ในคลิปนั้นคือ
10 ปีที่แล้วคือ
รูปนั้นเลย
10 มกราคม 2014
14 10 มกราคม 2025เราก็จะจัดงานแต่งงานกันวันนั้นเลย
อ๋อ
ครบรอบ 15 ปีที่พี่พอชขออามแต่งงาน
ต้องเป็นธีมในสวนไหมเพราะว่าตอนนั้นก็คือคุกกันในสวน
11
11 ปี
11 ปีฮะ
ต้องเป็นธีมในสวนป่ะ
อ่าสถานที่แต่งงานเลือกได้ยังว่าที่
ขออุบไว้ก่อนได้ไหม
อ๋อ
ขออุบไว้
แต่บอกว่า
แต่ได้แล้วนะ
ก่อน
ได้
แต
แล้วนะ
ล็อกวันล็อกที่แล้วนะ
่สถานที่แต่งงาน
ได้ได้
outdoor หรือ indoor
เป็นสิ่งที่ทั้งสองคนมาเจอกันตรงกลาง
ใช่
ฮะ ระหว่าง indoor กับ outdoor หรือยังไง
อ่า
เพราะตอนแต่งคู่กันงานมันคือตอนนี่สนามหญ้า
เออ
ครับ
อ่ะอันนี้ก็ต้องเอาดอก
อ่ะทำไมเอ๊ะเอออ่ะ
รอชม เดาได้เลยเดาได้เลยเต็มที่คอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากเห็นแบบไหนที่ไหนบางทีมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
ครับ
เออ
จากรูปไวรัลในวันนั้นจนมาถึงวันนี้หลายคนแฟนๆบอกว่าจะได้เห็นของจริง
ครับ
ของจริงแล้ว
สักที
เออ
ครับ
แฟนเรารู้สึกไงบ้างแฟนๆเขาก็ลุ้นกับคู่เราเขาก็รอคอยคู่เรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่ารู้สึกอันแรกสุดคือแบบเฮ้ยสักทีนะมันได้เกิดขึ้นจริงๆสักทีนะกฎหมายรับรองจริงๆแล้วสักทีนะ รู้สึก อยากให้ทุกคนมีความรักที่เท่าเทียมกันเออเราก็รู้สึกว่าวันนี้ความรักทุกความรักได้รับการรองรับได้รับการยอมรับและเท่าเทียมกันแล้ว
อ่าอย่างขั้นตอนการ
แต่ว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกคนนะครับที่เห็นเราเมื่อ 10 ปีที่แล้วคุกเข่าขอแต่งงานกันอ่ะเขาเป็นพยานรักมาให้เราอะ along the way มารอมา 10 ปี วันนี้เกิดขึ้นจริงอย่างที่พี่พอชบอกอ่ะมันเหมือนมันโล่งแล้วมันได้ปลดปล่อยปลด ปลดกรอบหรือปลดพันธนาการเนี้ยออกมาว่าเฮ้ยเราคุกเข่าขอแต่งงานกันมาแล้วแต่เรายังแต่งงานไม่ได้สักทีวันนี้แหละคือวันที่เราแต่งงานกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วอ่ะมันโล่งนะและอำว่ามันถือเป็นแบบจุดหมายหมุดหมายที่สำคัญของสังคมไทยเลยแหละว่า LGBTQ อ่ะได้แต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วครับ
อย่างขั้นตอนวิธีการจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมหรือแบบทั่วๆไป
มี
อ่า
มีพูดเลย
พูดได้เต็มปากเลยใช่ไหมว่า
พูดได้ฟังเลยว่ามี
มันเป็นทั้ง
มี
เป็นขนบธรรมเนียมที่ทำนี่แหละแต่มันจะเพิ่มเติมอะไรลงไป
อ่า
อ่
อ่า
ให้มีความเท่าเทียมกัน
า
เอ
เดี๋ยวลองดูครับ
้ยอันนี้ลุ้นแล้วนะอยากรู้
เออจริงแต่จริงๆ keyword คือ
ความเท่าเทียมกัน
ความเท่าเทียม
อย่าง
อ่า
keyword คือความออกมานอกกรอบ
เออ
เออ ของขนบธรรมเนียมแต่ว่าก็ยังคงมีเส้นตรงนั้นอยู่
งั้นแสดง เออ เออ
ครับผม
มีเส้นอยู่ครับมีเส้นอยู่ครับ
ครับ
แต่หลายคนก็แซวนะ10 ปีผ่านไปแต่หน้าพวกคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรกันเลยนะ
โอ
อ้าวโอ้อันนี้ต้อง
้
10 ปีก็ยังดูเด็กกันอยู่นะอย่างนี้
รีบ รีบกราบขอบคุณ <laughs> ก็
รักกันเยอะๆครับอ่า
เออ
รักกันเยอะๆถ้าพี่พอสตอบกับเพื่อนก็ต้องบอกว่าก็กินเด็ก
อ่
ว้าย
จะได้เนี่ย
า
เธอนี่ไปแซวพี่เขา
ยังแขกรับเชิญนี่กะเอาไว้สักกี่คนนะฮะแขกที่มาร่วมงาน
แขกในงานเนี่ยคร่าว
แข่งในงานเป็นสิ่งที่เราเถียงกันเกือบทุกคืนเลยนะเมื่อคืนก็ยังเถียงกันอยู่เพราะฝั่งนี้บอกว่าอยากได้
เออ
เล็กๆอบอุ่น
อ่า
ฝั่งนี้บอกเพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะเออจริงเพื่อนเยอะ
extrovert เพื่อนเยอะญาติเยอะ
เออ เออ
ซึ่งจริงๆหลายคนก็อยากมาร่วมเป็น
สักขีพยานเออร่วมแสดงความยินดีกับพวกเรา
พยานร่วมความสุขนี้ด้วยเนาะ มันก็เลยมีการ ถก
ถกเถียงกันอยู่
ทุกทีอยู่ดี
ๆ
ครับ
เอาจริงๆคู่เราก็เหมือนเป็นคู่ที่ใช้ชีวิตอะไรกันมาอยู่แล้วแหละแต่คราวนี้พอมันต้องเป็นอะไรที่มันเป็นแบบ
ครับ
formal แล้วจริงๆเป็นทางการแล้วอะค่ะ เราคิดถึงภาพแล้วรู้เอ้ยมันจะคิดว่ามันจะเปลี่ยนไปไหมหรือว่าอะไรยังไง
ในหลักๆแล้วอ่ะไม่เปลี่ยนแล้วเพราะอยู่ด้วยกันมาเนี่ยปีหน้าคือปีที่17ละ
อืม
ขอแต่งงานก็ครบ11ปีละผมว่าใน
อ่า
รวมๆแล้วไม่เปลี่ยนไปแต่มันจะเปลี่ยนไปในเรื่องความรู้สึกมากกว่าว่า เอาจริงอย่างทุกวันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะผมสามารถเดินอยู่ในห้างกับเขาแล้วเราสามารถเดินจับมือกันด้วยความ
สบายใจแหละ
สบายใจว่าอย่างน้อย กฎหมายก็ยอมรับ ความรักของเราว่ามันเหมือนทุกคนแล้วอะไรเงี้ยนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องว่าเราสามารถทำธุรกิจกันโดยที่เป็นชื่อของเรา
อือฮะ
เราจะเปลี่ยนนามสกุลกันไหม
ไงอ่ะ
หรือเราจะ มีบ้านด้วยกันได้อย่าง
ต้องตัด
รู้สึกปลอดภัยขึ้น
เออ
เออ
ครับ
เรื่องของมรดกอะไร
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะก็เดี๋ยวไป
และอันนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนนามสกุลไปใช้ของ
ของ
ยังคิดไม่จบเลยอะว่าอาร์มจะเปลี่ยนเป็นใช้นามสกุลพี่พอสหรือพี่พอสเปลี่ยนมาใช้นามสกุลอาร์ม
พี่พอสไหม
เพราะมันเท่าเทียมกันใช่
มันก็ได้นะ
เออมันเลือกได้
มันได้นะ
เออ
ใช่เดี๋ยวลอง
อ่ะแล้วถ้าในทางจิตใจเรา
อยากให้เป็นยังไงถ้าถามอาร์ม
อาร์มอยากให้มีทั้งสองนามสกุล
เอามาเมือ
อยู่ด้วยกัน
เอาเหมือนกัน
มัน ก็ทำได้ไม่ใช่เหรอ
มันทำได้มันทำได้
มันก็ทำได้เอาจริงๆนะกฎหมายถ้าประกาศใช้เรียบร้อยแล้วอะครับ ทำได้หมดเลย
เออ
อืม
เขาเปลี่ยนหาอาร์มอาร์มเปลี่ยนหาเขาหรือเราใช้กันทั้งคู่หรืออะไรใดๆอย่างเงี้ย
เขาหรือว่าจะใช้
ก็ยาว
ก็จะยาวหน่อยแต่ก็เพื่อความภาคภูมิใจของเราทั้งสองคนอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้
ไปเที่ยวทีลำบากนะพาสปอร์ตมันจะยังไงนะมันจะกรอกกรอกมันจะ
เขียนนะเวลากรอก
<laughs> กรอก
กรอก
เข้าตม
ใช่ป่ะ <laughs> เขาตมก็คือกรอกไปยาว
เข้าตม
ไอช่องสี่เหลี่ยมไม่พอให้ใส่เลยเหรอ
ๆช่องสี่เหลี่ยมไม่พอ
ใช่
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากถึงคู่รักแบบคู่เราแบบ LGBT ว่าเราอยู่ยังไงให้มาถึง17
ไป
ปีได้โดยที่แบบ
เออผมว่ามันสำคัญที่ ตั้งใจไว้ยังไงถ้าเราอยาก ดำเนินชีวิตไปด้วยกันโดยที่มีเขาอยู่ข้างๆเรา เหมือนเปรียบเหมือนขับรถออกจากบ้านเนาะถ้าเรามีจุดหมายที่มั่นคงไม่ว่าจะไปเจอฝนตกน้ำท่วมถนนไม่ดีมันไม่ได้แปลว่าเราจะวกรถกลับบ้านเสมอยังไงถ้าจุดหมายเรามั่นคงแล้วเราก็จะไปอ่ะเออ
เออ
สำหรับอาร์มอาร์มว่าความเข้าใจพอเราเข้าใจกันแล้วว่าเรามีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนแล้วเราอยากคบกันไปจนแก่จนเฒ่าเราต้องเข้าใจว่าเราจะทำยังไงเพื่อไปถึงตรงนั้นให้ได้แล้วก็ along the way ถ้ามันเกิดอุปสรรคหรือเกิดขวากหนามอะไรใดๆอ่ะอย่าไปย่อท้อเข้าใจมันรับรู้มันโอเคได้แล้วไปต่อ
อ่า ก็เดี๋ยวไปรอยินดีกันวันที่10 มกราคม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ครั บขอบคุณครับเรียนเชิญล่วงหน้าเรียนเชิญล่วงหน้า
เรียนเชิญนะครับ
ดีค่ะ